ครับวันนี้นะครับมาแล้วนัดเจอกันวันนี้เพื่อนเม้งมาเยี่ยม แล้ววันนี้พาลูกชายมาด้วยครับ ลูกชายสุดหล่อครับทักทายหน่อยครับอะไรสวัสดีลิโตซิน ไอ้ละลูกชายมาด้วยสองคนลูกชายโตเท่าพ่อแล้ว เดี๋ยววันนี้พาไปเดินเล่นนะโตเตโตเต เชิงวันโอครับ แถวนี้เสิงตักครับ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปในห้างนี้ครับเดคเลียน ไปดูของครับ ครับเดินเลาะสะพานครับ มองซ้ายมองขวา ครับ วันนี้เพื่อนใส่เสื้อสีส้มครับแป๊ดมาเลยพาลูกใส่เสื้อสีส้มมาด้วยกัน มองแต่ไกลนี่หน้ายังไม่เห็นเลยครับเห็นแต่เสื้อกันสะท้อนแวบ <laughs> กางเต็นท์นอนใช่ไหมนี่ไงจะซื้อเต็นท์ไหมล่ะ นี่เลยครับขึ้นไปบนนี้แหละครับเด็กเลียน เด็กเลียนครับเดินดูของครับ เครื่องกีฬาสปอร์ตครับ ช่วงวันหยุดครับ5 วันเลยที่นี่คนเยอะ ให้ลูกถือเบียร์ <laughs> เอาเลยได้ไหมเนี่ย ไอ้ละงามมาเลยเอาไป ตอนนี้ได้มาละหนึ่งอย่าง ได้หมวกมาหนึ่งอันครับ แล้วก็เดินดูรอบๆที่อื่นของออกกำลังกายโอ้โหคนเหมือนหนอนยังเหมือนหนอนอยู่ดีฮะ เอ้ยถ่ายอะไรพี่ถ่ายอะไรวะ ไม่เคยเห็นเต่าอ่ะพี่ มันบอกเฮ้ยนั่งดีๆนะเว้ยตกน้ำลงมาไม่ช่วยนะเว้ยตูเป็นปลา
เนี่ยเต่ามาเต็มเลย
เอาเฮ้ยมากันใหญ่เลยเฮ้ยอะไรล่ะเนี่ย ฮะทั้งเต่าทั้งปลามารวมกันอยู่นี่หมดเลยเนี่ยเฮ้ย ดันตูดกูหน่อยดันตูดกูหน่อยกูขึ้นไม่ได้เฮ้ย สองคนพ่อลูกครับวันนี้มานั่งดูป่า อยู่ห้างเหา นั่งคุยกับปลาคุยกับเต่า
มีความสุขอัดสามเคยเห็นว่าอัดสามอะโซนสามโซนสาม
พวกมนุษย์นี่ บ้าบอกว่ามานั่งดูเต่าไม่เคยเห็นหลังเต่าหรือไงวะเฮ้ยพองพองพองโอ้ยปลาเวน ว่ายมาด่าดีได้ ชีวิตเต่าอย่างเรา เอ้ยเมื่อไหร่จะได้คู่สักทีวะ
เครื่องบินมาอีกแล้วเว้ยไหนวะ อุ้ยสูงชิบหายเลยเมื่อไหร่กูจะได้นั่งเครื่องบินเครื่องนี้สักทีเว้ย เครื่องบินวุ้ย
นี้แหละ
เฮ้ยเครื่องบินมาอีกแล้ววะเครื่องบินมาอีกแล้ว